สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้าดีๆจะมาแนะนำนะครับ เป็นตัวนี้เลยเจลดูดีไทยแลนด์ช่วยในเรื่องของรอยสิวได้ดีมากๆครับ ผมใช้มาระยะหนึ่งแล้วใช้ดีมากก็เลยมาบอกต่อครับ
และนี่คือผิวหน้าของผม ผิวหน้าของผมพังมากครับ ก็คือก่อนที่ผมจะได้มาเจอเจลตัวนี้ ขอบอกเลยว่าผมเคยใช้ครีมที่มีสารสเตียรอยด์มาก่อนครับ หลังจากที่ผมเลิกใช้ไปแล้วทำให้หน้าของผมมีทั้งสิว รอยดำแดง แผลเป็นบนใบหน้าเยอะมากครับ แถมหน้ายังหมองคล้ำ ผิวเสีย รู้สึกเป็นกังวลมากเลยครับ จนผมได้มาเจอเจลดูดีไทยแลนด์ตัวนี้ ช่วงแรกๆที่ผมใช้มันไม่เห็นผลเท่าไหร่ครับ แต่เขาบอกให้ผมลองใช้อย่างต่อเนื่อง ผมก็เลยทาเป็นประจำทุกวัน
นี่นะครับ ผมจะมาทาเจลให้ดูกัน เพียงบีบเจลลงบนนิ้วมือ แต้ม 5 จุดบนใบหน้า ทาให้ทั่วนะครับ เนื้อเจลของเขาเนียนซึมไวมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยครับ ทาแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากทำความสะอาดหน้า เช้าก่อนนอน เราก็จะมีผิวที่เนียนนุ่มแบบนี้แล้วครับ แถมเจลของเขาไม่ได้ช่วยรักษาแค่ใบหน้าอย่างเดียวนะครับ เจ้าตัวนี้ยังช่วยรักษารอยแผลเป็นตามร่างกายได้ด้วย เช่นรอยผ่าตัด รอยเย็บแผลนูน และรอยแตกลาย และแผลจากอุบัติเหตุต่างๆ ช่วยรักษาสมานรอยแผลได้ดีมากเลยครับ